ที่จะเล่าก็คืออยากจะบอกให้รู้ว่าไอ้ความผิดในอดีตไม่ต้องเอามา เอาไอ้ตรงที่เราเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เดินหน้า ผมจะเล่าเรื่องก็คือเรื่องที่มีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีบอกว่านบีครับ ผมทำบาปไว้ครับ ก็ทำ ซึมซึม น้ำตาเอ่อ นบีถามว่าทำบาปอะไรเล่าให้ฟังหน่อยสิ เอ็กซ์นี่ เขาก็เล่าให้ท่านนบีฟังว่า ผมทำบาปเอาไว้เนี่ยไม่รู้ว่ารับนับถืออิสลามแล้วบาปอันนั้นจะหมดไหมนบีบอกว่าเล่ามาเล่ามา เขาก็เลยบอกว่า เขาได้ลูกผู้หญิง แล้วเขาจะเอาไปฆ่าทิ้ง ภรรยาบอกว่าอย่าเลยนะ ยังไง เด็ก คนนั้นก็เป็นลูกของเรา เขาก็เลยเลี้ยงมาจนกระทั่งเติบโต กลายเป็นสาวงามของหมู่บ้าน มีคนติดเยอะมีคนมาสู่ขอ เขาก็บอกว่า พอมีคนมาขอเยอะๆเขาก็รับไม่ได้ว่าจะให้ลูกแต่งกับใคร หรือจะให้ลูก อยู่บ้านอย่างไม่มีผัว รับไม่ได้สักอย่างไม่รู้จะทำยังไง ก็เครียดแหละนะเครียดภาษาของเขาอ่ะถ้าไม่ฆ่าถ้ามันก็หมดเรื่องไปแล้ว อันนี้ก็อยู่จะฆ่าอยู่เพราะเป็นประเพณีที่เขาฆ่ากันมา ก็เลยออกอุบายหลอกเมียว่าจะไปเยี่ยมญาติอีกตระกูลหนึ่งอีกกบีละหนึ่ง อีกตระกูลหนึ่ง อยากจะพาลูกไปด้วยไปเยี่ยมญาติ เมียก็บอกว่าให้คำมั่นสัญญากับฉันได้ไหม ว่าจะไม่ทำอันตรายลูกเขาก็ ให้สัญญากับเมียเขา เมียก็อนุญาตก็พาลูกไป พอพาลูกไปแล้วเนี่ย เขาไปที่เหวแห่งหนึ่ง ไปที่เหวแห่งหนึ่ง ลูกสาวเนี่ยไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆโตเป็นสาวมีคนมาสู่ขอแต่ว่าเขาไม่ให้ลูกก็รู้แล้วเรื่องแล้วแหละ นะไม่ใช่ลูกควายนี่ได้ไม่รู้เรื่อง นะครับ ลูกก็ถามว่าพ่อมีแผนจะทำอะไรหนูเหรอ พ่อก็บอกว่าเปล่า เสร็จแล้วไอ้ในหะดีษเขาเรียกฮามียะ ไอ้อะไร ไอ้การอนุรักษ์ประเพณีเดิมๆอ่ะ มันทะลึ่งขึ้นมา ก็กระตุ้นเขาก็คือชัยฏอน ก็ทำให้เขาวางแผนที่จะฆ่าลูกให้ได้ ลูกก็เห็นอาการพ่อแล้วก็บอกว่าพ่อ พ่ออย่าทำลายอามานะห์ที่รับปากกับแม่ไว้นะ เพราะว่าพ่อมันรับปากไว้ใช่ไหมล่ะ พ่อก็บอกว่าไม่ทำหรอกไม่ทำ เสร็จแล้วมันก็วนไปวนมาก็ชวนลูกเดินผ่านทางปากเหวนั่น นะ เอารวบรัดเลยก็แล้วกันมันผลักลูกลงไปในนั้น มันผลักลูกลงไป ไอ้ตอนที่ลูกมันตกไปนะลูกมันยังเรียกพ่อจ๋าอยู่นะ ในรายงานบอกว่า เด็กคนนั้นพูดว่ายาอาบาตี กอตันตานี ยาอาบาตีกอตันตานี มันบอกว่าพ่อจ๋าพ่อฆ่าหนูเหรอ พ่อจ๋าพ่อฆ่าหนูเหรอ นะ ไอ้ตัวพ่อบอกว่า เล่าให้ท่านรอซูลฟังนะ บอกว่าอินนีอานะมะกัสตุฮุนัก วะซะมิตุยาอับตีกอตันตานียาอับตีกอตันตานีฮัตตา ลัมอัสมะอันซา ฟะรยะตุ เขาเล่าให้ท่านนบีฟังว่าเขายังอยู่ที่ปากหลุมปากเหวที่ผลักลูกลงไป ฟังเสียงลูกที่บอกว่าพ่อจ๋าฆ่าหนูเหรอพ่อจ๋าฆ่าหนูเหรอ จนกระทั่งว่าสิ้นเสียงนั้นไปเลย ก็อยู่ก้นเหวไงแล้วเขาก็ นบีบอกว่า เราอุมิรตุ อันอุอัซซิบ อะฮะดัน ฟิลญาฮิลียะ ละอุอัซซิบุกะอาซาบัน ชะดีดะนบีบอกว่าถ้าหากว่าฉันได้รับคำสั่งให้ลงโทษ คน ที่ทำความผิดในยุคยาฮิลียะห์ ฉันลงโทษเจ้าเป็นคนแรกแล้วก็อย่างหนักเลย ท่านฟังออกไหมครับว่าสิ่งที่ท่านผิดพลาดในยุคก่อนๆเคยบดอเคย ชีอะห์เคย อะไรก็ช่างแม่นะ แต่พอเราเรียนรู้กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยมันไม่ใช่กิตะใช่ไหม มันคือกิตาบ แต่ว่าไอ้ที่เคยเรียนที่มันไม่ใช่หลักฐานศาสนามันกิตะ ไอ้นี่ <laughs> กิตะบุกุไอ้นี่คือกิตาบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานลงมานะครับอาลาชัลกุรอาน กะลามุลลอฮ์ เพราะว่ากุรอาลาชันแปลว่าเพราะว่ากุรอานนั้นคือดำรัสของพระองค์อัลลอฮ์ เรียนรู้แล้วต้องทำครับ แล้วก็อัลลอฮ์ไม่ไปตามทวงหรอกว่าก่อนนั้นมึงเคยอย่างนั้นมึงเคยอย่างนั้นมึงเคย ไม่ครับถ้าเรายุติ กุล ลิลลซีนะกะฟะโรมัน ผมน่ะปลาบปลื้มสุดยอดตรงนี้แหละ ตรงที่เวลาเอ่ยกุรอานแล้วพวกท่านต่อได้ นะครับเพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่า ถ้าใน ส่วนลึกหรือเบื้องลึก ของใครคนใดคนหนึ่งไม่มีกุรอานอยู่ในใจของเขาอยู่ในเบื้องลึกนบีบอกว่า กันไบติลคาริบมันเหมือนกับบ้านที่กำลังผุพังที่มันจะล้มไม่ล้ม ดีแล้วครับพวกท่านทั้งหลายมีกุรอานในใจนะครับมีอยู่ในเบื้องลึกนบีใช้คำว่าฟีเยาฟิ เยาฟแปลว่าดึกสงัด เยาฟินนัฟส์คือในส่วนลึกของหัวใจ แต่ว่า ไม่ใช่มีเอาไว้บรรยาย มีเอาไว้ปฏิบัติ นะครับแล้วก็นี่แหละที่เราเรียนก็คือ เรื่องเก่าๆเนี่ยที่มันผ่านพ้นมาเรายุติซะ และเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเราก็ปฏิบัติตามนั้น นะครับเพราะนั้น เรื่องที่เด็กผู้หญิงคนนั้นน่าสงสารนะครับยาอาบติแปลว่าพ่อจ๋าเลยยาอาบติ ยาอาบติกอตันตานียาอาบติกอตันตานี พ่อเขาเล่าให้นบีฟัง ว่าเขาอยู่ตรงนั้นน่ะฟังจนกระทั่งสิ้นเสียง ในหะดีษเนี่ยบอกว่าฟาบาการอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอัศฮาบุ บากาแปลว่าอะไร พวกเราไปนึกถึงไอ้ยีบากาอะไร ก็ชื่ออบูบากัรเรียกยีบากา ชื่ออย่างดีเลยนะชื่ออบูบากัร นะครับเรียกยีบากา ก็ยังเรียกยีได้นะ แต่คนชื่ออับดุลกอเดรห้ามเรียกนะ ท่านรอซูลร้องไห้ครับฟะบาการอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลร้อง วะอัศฮาบุ ซอฮาบะห์ที่ฟังอยู่กับท่านรอซูลก็ร้องเหมือนกัน เห็นไหม คือฆ่าลูกตัวเองได้ แต่นี้ พวกเราในฆ่ายังไงครับ ก็คือเรื่องที่อาจารย์มินเขาอธิบายไปสักครู่นี้นะครับ มีลูกแต่ว่าไม่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก นะครับเวลาจะบอกจะสอนจะอธิบาย ไม่รู้มันไปฝึกเห่าที่ไหนมาเห่าลูกว้าว แล้วลูกจะรู้เรื่องไหมอ่ะอ้าว พ่อกลายเป็นหมาไปแล้ว สอนลูกครับ อะไรถูกอะไรผิดทำแบบไหนยังไง นะครับ